สวัสดีครับผมพี่เสือ Channel วิถีเด็กใต้นะครับก็คลิปนี้นะครับผมจะ พาไปเที่ยวสนามแข่งนกกรงหัวจุกกันนะครับก็ไม่ได้ต่อนกนะครับวันนี้ ผมก็มาที่บ้านร้านของน้องเขานะครับ ในทีมงานนะครับตัวที่ผมยืมนกดอกแตงตัวเมียมานะครับนี่วันนี้ก็เอามาคืนแล้วนะครับดู ก็ ก่อนที่จะไปนะครับก็เดี๋ยวนั่งรอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวผมมาให้ดูนกดอกแตงหนึ่งตัวนะครับซึ่งเป็นนก เขาเรียกว่าเล็บขาวนะครับก็มันก็พิเศษกว่าตัวอื่นอยู่แล้วนะครับ ก็แถวบ้านผมเนี่ยนกด่างมันไม่มีนะครับมันก็ต้อง เจอของแบบนี้มันก็แปลกเป็นธรรมดานะครับเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูนะ ก็พี่ๆได้เห็นกันไปแล้วนะครับ ก็นก เล็บขาวตัวนี้ก็ ประมาณ น่าจะ1เล็บว่า2เล็บนะครับที่มันเป็นสีดำอยู่นะครับเป็นเล็บปกตินะครับ คือเมื่อก่อนหน้านี้นะครับ ตอนที่ผมยังไลฟ์สด ต่อนกให้ชมแบบสดๆใน Facebook นะครับ ก็ผมเคยเจอนะครับตอนนั้นมันเล็บขาว ก็มีอยู่2เล็บนะครับที่เป็นเล็บดำนะครับก็เป็นถิ่นเจ้าตัวเล็กนะครับ แล้วก็เจอแค่ ตัวนั้นที่เยอะสุดนะครับแล้วก็มี2เล็บหลังนะครับที่ขาวอยู่ ก็เจอไม่บ่อยนะครับพบเจอไม่บ่อยส่วนขนขาวเนี่ย พวกที่ขนหลงก็มีบ้างนะครับแต่ว่าปีกขาวขนหลงผมยังไม่เคยเจอนะครับแล้วก็ ด่างในธรรมชาตินะครับผมก็ยังไม่เคยเจอแบบตัวเหลืองนะครับเหลืองสีอ่อนนะครับตามปีกตามตัวนะครับ ก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ ถ้าแถวบ้านเนี่ยถามว่ามันหายากมันก็หายากอยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นนกธรรมดาทั้งนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาให้ดูกรงต่อที่ผมเคยบอกไว้นะครับมันมีอยู่2แบบนะ นี่ก็เป็นกรงต่อที่ผมเคยลงคลิปไปที่ผมบอกไว้มันมีหลายแบบนะครับส่วนตัวนี้ก็เป็นกรงหวายนะครับเดี๋ยวผมไปดูก่อน นี่ก็เป็นกรงหวายที่ เป็นกรง สมัยเด็กๆนะครับสมัยก่อนนะ มันเขาก็ยังทำอยู่นะครับแบบมันก็เป็นแบบเดิมนะครับเนี่ยเห็นไหม อันนี้เป็นกรงหวายนะครับที่ผมให้ดูนะ แล้วก็เนี่ยไอ้กรง ปากจระเข้เห็นไหมครับมันจะเป็นอะไรนะ มันจะโค้งแต่ว่ามันเล็กกว่าของผมนะครับมันจะมีสองแบบนะนี่อันนี้แบบอันเล็กนะครับแบบอันเล็กเนี่ยใส่นกดอกแตงใส่นกประหลอดได้หมดนะครับ ส่วนนี่แบบอันนี้มันเป็นอีกแบบหนึ่งแบบไซส์ใหญ่นะครับมีสองแบบ ไซส์ใหญ่เนี่ยก็ เห็นบอกว่าใส่นกเขาใส่นก บินหลาดงนะครับได้นะ พวกตัวใหญ่กว่านกประหลอดประมาณนี้นะจะใส่นกประหลอดก็ได้นะครับแต่ว่าเวลาเราพาเนี่ย มันจะ เกะกะนะครับก็ใส่แบบเล็กดีกว่านะครับก็มีอยู่สองแบบส่วนแบบสองทางน่าจะไม่มีนะครับแบบสองทางน่าจะหมดแล้วนะ ก็เนี่ยครับเป็นร้าน อุปกรณ์นกนะแล้วก็นี่มีเจ้าตัวนี้นะครับ <laughs> ตัวนี้ไม่ได้ออกไปไหนเลยก็ถ่ายขนอยู่นะครับเป็น นกที่ร้องเพลงแบบ ชัดแล้วก็เสียงใหญ่แล้วก็เพลงยาวนะครับ สุดนะครับตัวนี้นะที่ผมยืนฟังอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ มาถึงสนามแล้วนะครับนี่ <coughs> วันนี้ผมพานกที่ต่อได้มาเที่ยวด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะร้องหรือเปล่านะครับก็ เอาไปแขวนไว้ที่ราวซ้อมนะครับ ก็เหลือประมาณ5 นาทีนะครับก็ จะขึ้นราวแล้วนะครับตัวนี้ต้องพาไปแขวนก่อนนะครับถ้าไม่พาไปแขวนมันเปิดไม่ทันเพื่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเอา มะละกอก่อนนะครับวันนี้ แต่งกับมะละกอนะครับ ก็ ตั้งแต่ผมได้มาเนี่ยคือ ติดครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ได้ดอกนะครับ ก็ไม่ได้กินรางวัลนะครับ จนแบบ พอพามาหลังๆแล้วนะครับมันถ่ายคนใหม่นะครับก็ สรุปคือ ไม่เข้าเลยนะครับ นะ ตั้งแต่ได้มานี่คือยังไม่เข้านะครับแล้วก็มีอยู่แข่งอยู่ตัวเดียวด้วยของผมมีนกแข่งอยู่แค่ตัวเดียวนะครับก็เดี๋ยวต้องพามันไปแขวนก่อนนะครับ วันนี้ ก็มีนก FC บ้างนะครับ FC ก็ถามแล้วนะครับถามเจ้าของว่าพามาหรือเปล่าวันนี้ก็พามาเดี๋ยวค่อยไปชมกันนะครับ ตัวนี้พาเจ้าอังเปาขึ้นไปแขวนก่อนนะครับแขวนทิ้งไว้ก่อน วันนี้ก็พามาแขวนทิ้งไว้ก่อนนะครับ ยังไม่เปิดนะ เปิดช้ามากครับ ก็เดี๋ยวต้องรอนกขึ้นให้เต็มก่อนนะครับ นิว นิว จะไปลบตัวข้างๆนะ นิว ยิ้มไม่กองเลยนะ <laughs> อันนี้เอาของน้องนิวนะครับของน้องนิวนี่ อะไรล่ะ อะไรนะจิ๊บเจ๊ เจ้านกจิบนะครับก็เป็นสายอินโดนะครับ วันนี้ของผมไปหนูจะไปตีตัวกรงดำแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว ก็วันนี้อยู่ข้างเยื้องกับตัว ที่ผมชอบด้วยนะครับเจ้ารีโมทนะ แล้วก็มี นกอีกตัวหนึ่งนะครับนุ่น ด้านในขอสองครับเจ้าล้านครับ ตัว ถึงแล้วครับเจ้าล้านนะครับ ได้สองครับ เปิดช้ากว่าจะถึง เจ้าล้านมาเลยครับเจ้าล้านนะครับ สองแล้วครับสองแล้วครับ คันนี้ได้สามดอกนะครับ เจ้ารีโมทนะครับตัวในขอสองนะ ของผมจะถึงแล้วนะครับ <laughs> ลมแรงมากนะครับ เมื่อกี้นั่งสับอยู่แต่ว่าตอนนี้ไม่แล้วนะ อะไรครับ เป่าครับมาสองครับสองมา เป่า หันไปดูอะไรไม่รู้ เป่า เอาเลยสองนะครับ ได้สองดอกนะครับคันนี้นะ เจ้าล้านครับเจ้าล้านครับ สองแล้วครับ อีกคำนะครับอีกคำปั๊บ ได้ไหม ได้ โอ้พับแล้วนะครับเจ้าล้านนะ วันนี้ได้6ดอก มาเปิดหลังๆประมาณ3หลังๆมาได้3นะครับแรกๆมาตายทุกทีของผมมาเปิดช้านะครับ5 นาทีแล้วมาเปิดลอยนะ ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยนะมันยังไม่เข้ามือนะ ก็มีตัว FC ที่เข้าอยู่นะครับก็มีเจ้า รีโมทนะครับ FC นี่ตัวนี้นะครับผ้าสีฟ้าเจ้ารีโมทนะครับแล้วก็มีเจ้าล้านนะครับแล้วก็ตัวหนึ่งน่าจะเป็นเจ้าพายุนะ ตัวกรงดำนะ อันนี้ <laughs> ไม่ใช่นกตัวเองนก อันนี้เป็น FC นกเขานะครับ ในตอนนี้ตัวนี้แหละที่ผมเป็น FC นะครับก็ติดตามมาหลายนัดมากนะครับ เจ้ารีโมทนะ วันนี้ก็เข้าชิงแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่า รอบชิงเนี่ย FC 3ตัวนี้ตัวไหนจะได้กี่ดอกกันบ้างนะครับ วันนี้นกเข้าเยอะนะครับแต่ว่าสภาพอากาศไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เริ่มฝนเริ่มจะมาแล้วนะ นี่ครับตัวนี้ก็เป็นนกจิบนะครับของน้องนิวนะก็เข้าเหมือนกันนะครับ วันนี้ตัว FC เข้า3ตัวนะครับ อันนี้เป็นของน้อง เป็นของน้องปอนนะครับ เจ้ารีโมทนะครับนี่ อยู่ข้างเจ้าช้างของพี่นิวนะครับ ตัวนี้ครับของพี่นิวนะครับเจ้าช้างนะครับแล้วก็ เจ้าล้านก็อยู่ถัดกันไปนะครับ นี่เป็นของพี่หลวงนะครับนี่ตัวนี้นะครับ เอาลง YouTube ได้ไหม
ได้
เอาลง YouTube ได้นะ
ได้ตกพันบ่
<laughs> วันนี้ครับตัวโอ้เปิดอยู่ข้าง ตัวไหนนะครับแล้วก็ตัดต่อไปเป็นเจ้าล้านนะครับ
ใบท้าย ท่านรองที่ท่านรอง
นี่ครับถึงแล้วนะครับเจ้ารีโมทนะครับ เจ้ารีโมทนะครับ ไปแล้วครับหนึ่งได้หนึ่งครับ สองนะครับสองดอกนะครับสองดอกครับ สองดอกนะครับ สามดอกนะครับสามดอก ได้สามดอกนะครับเจ้ารีโมทนะ ตัวนี้เจ้าช้างนะครับเจ้าช้างของพี่นิวนะ มาแล้วครับหนึ่งดอกนะครับ 2 ดอกนะครับ เจ้าช้างได้2 ดอกนะครับ <coughs> อันนี้ตัวนี้ ทีมงานพี่หลวงนะครับ มาแล้วครับ1 ดอกนะครับ2 ดอกนะครับ3 ดอกแล้วนะครับ3 ดอกแล้วนะครับ ตอนนี้นะ4 ดอกแล้วนะครับ5 ดอกนะครับ โอ้โห ได้ไป5 ดอก
ตัวนี้เลยไปที่
ตอนนี้จะถึงเจ้าล้านแล้วนะครับ เจ้าล้านกงถัดไปนะ อ๋อนี่ของ ข้างนะครับตัวหูนะครับ นี่หูเคอรี่นะครับ3 ดอกนะครับ ได้3 ดอกนะครับอ่ะมาเนี่ยตัว FC นะครับ เจ้าล้านนะครับ มาครับ1 ดอก ผมไม่ได้นะครับ
มึงก็อย่าดัง
เจ้าร้านไม่ได้นะครับ ก็สรุปแล้วก็ ไม่ติดอีกแล้วนะครับวันนี้ <laughs> ก็วันนี้ เจ้าร้านนะครับ ก็ไม่เข้านะครับ ได้ศูนย์ดอกนะครับ แล้วก็ เจ้าพายุน่าจะได้นะครับ แต่ว่าเจ้ารีโมทก็ได้3 ดอกไปนะครับ ก็ ไปเที่ยวนะครับ ก็พานกไปเที่ยวเฉยๆก็ไม่ได้หวังรางวัลอะไรนะครับ ก็ไป ชมนกของ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ก็ไปเชียร์ครับ ไปสนุกสนานกันนะครับ ก็เดี๋ยวต้องแต่งปรับไปเรื่อยนะครับ พอดี ขนใหม่เนี่ย ผมไม่ค่อยจะธุระมันเท่าไหร่นะครับ นก ส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่า ผม มัวแต่ ทำคลิปนกดอกแตงนะครับ ก็ไปต่อนะ ก็เดี๋ยวช่วงนี้ ก็เริ่มจะแต่งนกก็เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวใหม่นะครับ ผมไปประมาณแค่2ราวเท่านั้นนะครับ ก็ประมาณ ไป วันอังคารนะครับ วันอังคารกับวันพฤหัสนะครับ ที่เหลือก็ไม่ได้ไปนะครับ ก็ดูอยู่ว่าวันอาทิตย์น่าจะไปอีกสัก1ราวนะครับ ก็ไม่เคยไปนะครับ เดี๋ยวว่าจะพาไปเที่ยวใหม่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ นี่ไปกับลาไปกับเจ้าอังเปาก่อนนะครับ ตอนนี้ก็พักนกก่อนนะครับ ฝนเริ่มจะมาแล้ว โอเคครับ